เอาละครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม Yulgang Global กันอีกเช่นเคยนะครับผมใน part นี้นะฮะเราก็จะมาว่าด้วยเรื่องของการดันพลังลบของตัวละครนะครับก็เป็นแนวทางให้สำหรับใครที่แบบคิดว่าจะเล่นเกมเนี้ยระยะยาวนะครับว่าเราสามารถดันพลังลบของเราในรูปแบบไหนกันบ้างและในส่วนไหนครับที่เราจะทำให้ power หรือพลังลบของเรานะครับไปได้ไกลมากขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวก่อนสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับต้องร้านนี้เลย OverTopup นะครับถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับมีบริการดีๆเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าเราอยากเติมเกม Yulgang Global หรือว่าเกมอื่นนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้นะครับอันดับแรกเลยนะครับให้ทุกคนนะครับผมไปดูตรงที่เป็นของกระเป๋าตรงนี้ก่อนนะการเพิ่มพลังลบนะครับอุปกรณ์ที่สวมใส่นะครับก็เป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญเหมือนอย่างมากเลยนะครับในการที่จะทำให้พลังของเราเพิ่มมากขึ้นโดยที่อุปกรณ์พวกนี้ครับมันจะมีระดับตั้งแต่ของเลเวล เริ่มต้นเลเวล40เลเวล50ไปเรื่อยๆแต่เงื่อนไขการใช้งานครับก็จะมีเรื่องของคลาสที่เราสามารถใส่หรือว่าใช้เข้าไปได้นั่นเองพอเรามีอุปกรณ์ที่ระดับสูงขึ้นแล้วใช่ไหมครับอุปกรณ์บางชิ้นครับมันจะมี status ที่เป็นคริสตัล ซึ่ง status คริสตัลไอ้พวกนี้ครับเราสามารถได้รับจากการผลิตแต่จะเป็นโอกาสได้รับนะครับเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างที่จะต่ำแต่ถามว่าถ้าผลิตได้คุ้มไหมก็คุ้มนะฮะ นี่นะครับผมก็จะเป็นตรงโซนนี้นะเป็นคริสตัลพวกนี้เราทำการผลิตไปแล้วก็ลุ้นเอานะครับว่าเราจะติดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมก็รอเลเวล50แล้วก็จะลองผลิตทวนเลเวล50ดูก็ถ้าติดออฟคริสตัลก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโชคดีนะฮะก็สามารถมาผลิตในโซนนี้ไปได้นะครับผลิตไปเรื่อยๆของย่อยของอะไรครับเราสามารถหาซื้อได้ในร้านขายตรงนี้นะนี่ก็ search หาได้เลยนะครับ ก็บางอันก็ถูกอยู่เห็นไหมหาอันที่เลเวลน้อยๆเลเวล40อย่างเงี้ยครับบางคนเขาก็ขายประมาณ 7-8 ตำลึงอย่างเงี้ยผมก็หาซื้อจากโซนนั้นไปนะครับในการเอาอุปกรณ์มาทำเนาะอันนี้ก็เป็นส่วนที่1หลังจากนั้นครับเมื่อเราทำการ ผลิตตัวละครผลิตอุปกรณ์ระดับที่สูงขึ้นแล้วหาคริสตัลหรือว่าหาออฟสวยๆแล้วส่วนต่อมาครับก็จะเป็นส่วนของการตีบวกซึ่งการตีบวกในที่นี้นะครับผมจะแนะนำให้ตีบวกให้เป็นระดับเดียวกันเนาะหรือว่าระดับเซตเดียวกันเพราะว่าอะไรครับมันจะมีเรื่องของ status การอัพด้วยนะฮะก็ถ้าเป็นแบบของทุกชิ้นนะครับ30นะครับเราจะได้เลือดลมอยู่ที่ 1,000 damage ไล่อยู่ที่52ถ้าเป็น40ทั้งเซตนะครับก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ50 60แล้วก็70นั่นเองซึ่งตอนนี้ครับผมตีบวกทุกอย่างอยู่ที่40แล้วเหลืออีก2ชิ้นนะครับที่ผมต้องตีขึ้นมาวันนี้เราก็สามารถไปหาซื้อยันก็ได้นะครับหรือว่าจะไปลงใน dungeon ของเราก็ได้นะครับ dungeon อุปกรณ์อะไรเงี้ยจะได้พวกยันอัพขั้นต้นแน่เอาไปแต่ว่าใครจะซื้อก็ได้แต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้ซื้อเท่าไหร่นะอัพไปครับถ้าผมอัพครบผมก็จะได้ status ขึ้นมาอีก250นะฮะเลือดลมนะแล้วก็ damage ไล่ด้วยนะครับส่วนต่อมาครับของการอัพก็จะมีออฟเช่นเดียวกันนะครับผมนี่ก็จะเพิ่มว่าเวลาเราอัพทั้งตัวนะครับบวกไปเท่าไหร่ แล้วยิ่งอัพพวกนี้ครับได้สูงขึ้นเท่าไหร่ครับมันจะมีจากดาวฟ้าไปดาวม่วงใช่ไหมครับถ้าเป็นตรงโซนนั้นจะได้ status เยอะมากเราสามารถดูได้จาก top serv ก็ได้เช่นเดียวกันนะไปดูตรงที่อันดับรวมพลังลบนะครับคลิกเข้าไปคนนี้เขาปาไป 203,000 แล้วนะคือแบบก้าวกระโดดอย่างมากแล้วก็จะมีของที่เป็นคริสตัลด้วยนะครับเห็นไหมเราสามารถมาเช็คได้จากอาวุธนะครับผมเนี่ยขอเป็นดาวม่วงคือ power ค่อนข้างที่จะฉีกจากผมอย่างมากเลยนะดาวม่วง3ดาวกับดาวฟ้า3ดาวนะครับเขาฉีกไปประมาณ 20,000 กว่าเลยนะครับผมซึ่งยังไม่ได้นับพวกผลึกที่สวมใส่นะอันนี้ผลึกเขาก็จะสูงขึ้นเราสามารถมาดูของเขาเนี่ยเป็นแนวทางได้นะครับเห็นไหมถ้าเราอัพสูงขึ้นก็จะได้ไปซึ่งไอ้พวกนี้เราสามารถซื้อของที่ในร้านค้าคริสตัลได้นะเนี่ยไอ้พวกนี้ครับหินอะตีบวกขั้นกลางก็ใครที่แบบว่าไม่มีก็แบบว่าใครที่มีแบบผลึกเขาเรียกว่านะตำลึงมัดเยอะนะครับก็เอามาซื้อหินพวกนี้ไปเนาะ ซื้อไป3ก้อนปุ๊บนะครับ150ก็ซื้อไปตำลึงค่อนข้างหาง่ายครับพอเราซื้อไปเราก็ดูว่าเราจะอัพอุปกรณ์อะไรนะครับผมก็จะลงเป็นของ อาวุธหลักนะครับก็โอกาสสำเร็จอยู่ที่ 25% อัพไปนะฮะล้มเหลวโอ้โหก็ตีบวกกันไปเรื่อยๆครับในโซนนี้เนาะ ส่วนต่อมาครับก็จะเป็นโซนของการฝัง การฝังก็จะมีออฟอีกแล้วนะครับก็จะเป็นแบบว่าผลึกเลเวล3ยกเซตอย่างเงี้ยก็จะได้ status ไปนะครับก็สูงสุดถึงเลเวล9นั่นเองอันแรกผมเป็นเลเวล3หมดแล้วนะครับผมทำการอัพเป็นเลเวล3ที่เหลือก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆครับหาผลึกมาใส่ให้เขานะครับมันก็จะมีเรื่องของ dungeon ผลึกแล้วก็สามารถไปหาจากในโซนนั้นไปได้เหมือนกันนะแล้วก็จะมีเรื่องของการอวยพร คือหินอวยพรเนี่ยครับมันก็จะมีโอกาสที่ได้รับจากการแบบหลอมหรือว่าลงถ้ำหรือว่ากิจกรรมต่างๆครับจะได้เหรียญอวยพรมาก็จะเห็นไหมว่าเวลาเราอวยพรครับเราจะได้ค่าป้องกันบวก 50% ซึ่งมันเป็นเปอร์เซ็นต์นะเว้ยทุกคนค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับปุ๊บอันนี้โจมตี 30% ไม่แปลกที่อันดับสูงๆเขา power เยอะนะครับโจมตี 30% อันนี้เลือดลม 50% โอ้โหก็คือพลังแล้วแหละนะครับในโซนของพวกเนี้ยหรือว่าโซนของ status อุปกรณ์ตรงเนี้ยเพิ่มอีก 50 อย่างเงี้ยน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะเยอะเอาเรื่องเลยและส่วนต่อมาครับผมนั่นก็คือของตัวละครให้ไปที่เคล็ดวิชาต่อนะครับนี่โซนนี้จะเป็นโซนที่เพิ่ม power ให้ค่อนข้างดีแต่ต้องใช้คริสตัลค่อนข้างเยอะนะฮะเราสามารถกดไปได้เลยครับ 2,500 คริสตัลนะครับกดไปก็จะสุ่มอัพ status ไปก็จะมีเรื่องของขั้นต่างๆอันนี้ผมอยู่ที่ขั้น1เนาะก็ถ้าขั้น5ก็จะปลดแต่แต่ละอันก็จะมีเรื่องของ status ต่างๆครับก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้คริสตัลในส่วนนี้ เยอะมากๆนะครับบางคนหมดไปประมาณ 70,000 แล้วยังแบบอัพไม่เต็มเลยก็ค่อนข้างน่าจะหมดเยอะนะครับเราก็ลองอัพดูนะสำหรับใครที่แบบอยากได้ status ตัวละครเพิ่มมากขึ้นเนาะในส่วนต่อมาครับส่วนที่จะเพิ่ม power ให้เรานะครับจะเป็นส่วนของพาหนะในส่วนพาหนะครับก็เพิ่ม power ให้เราเช่นเดียวกันก็ถ้าใครแบบมีพาหนะที่สูงขึ้นนะครับก็สามารถเลือกได้หรือว่าใครซื้อเจ้าหมาป่าตัวนี้มาแล้วนะฮะก็ดีนะครับก็เอาแบบเอามาใช้งานเพราะว่ามันใช้ประมาณ 200,000 คริสตัลซึ่งราคาเหรียญตอนเนี้ย ต่ำมากนะครับใครจะแบบช้อนซื้อก็ได้นะเอามาแบบมาแลกเป็นคริสตัลคืนแล้วเราก็เอามาซื้อหมาป่าตัวนี้ไปในราคา 200,000 คริสตัลพอเราซื้อมาครับมันจะมีเรื่องของร้านการฝึกอัพดาว skill พาหนะตรงโซนนี้แล้วก็ไปตรงโซนอัพดาวถ้าเรามีเศษเนาะอัพดาวไปเห็นไหม power ก็จะขึ้นมาถ้าเราแบบมีเศษเยอะๆแล้วก็โซนต่อมาครับร้านการฝึกก็คือเราจะต้องใช้500คริสตัลนะครับกับลูกแก้วนี้ยาล้างฝึกนะครับในการล้างฝึกเวลาล้างฝึกครับมันจะเทียบด้านซ้ายกับด้านขวานะครับผมว่าด้านซ้ายของเรามันอยู่ที่ 1,709 นะครับนี่คือ power รวมจาก status ทั้งหมดแล้วก็แต่โซนนี้จะเป็น status ที่เราล้างใหม่นะครับซึ่งมันไม่ค่อยสวยแล้วก็สามารถวาง status ได้สูงสุดอยู่ที่5ช่องเราสามารถปลดล็อกได้จากเลเวลตรงด้านซ้ายนะนี่ล้างการฝึกเลเวล1เราก็สามารถปลดได้สูงสุดอยู่ที่เลเวล8นะครับมันก็จะเพิ่มสล็อตอีกช่องนะครับคือช่องที่5 status แบบ max สูงสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ 14,500 นี่คือเลือดลมนะโจมตีอยู่800ป้องกัน800แม่นยำ133อันนี้คือ status สูงสุดเลย ก็ถ้าใครรีก็สามารถใช้วิธีนี้ในการรีส่วนใครแบบว่ารีแล้วต้องการแล้วก็ล็อกไปได้สมมติว่าเลือดลมเนี่ยผมต้องการแล้วเป็นระดับทองแล้วแหละอะเลือดลมต้องการผมก็ล็อกไปเห็นไหมก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายที่เป็นตำลึงผูก ขึ้นมาแล้วก็ล้างการฝึกต่อไปได้นะครับก็ใช้ตรงนี้ไปเรื่อยอันนี้ก็ในโซนนี้นะ ค่อนข้างที่จะใช้เยอะพอสมควรเลยส่วนต่อมาครับจะเป็น skill พาหนะครับเราก็สามารถอัพไปได้นะครับอันนี้ในกระเป๋านะครับก็จะมี skill ขึ้นมาเราจะใช้เป็นตัวนี้แล้วกันของคุณธรรมมาพองเหล็กตอนนี้เราสามารถวาง skill มาได้1อันเราจะวาง skill อะไรดีอันนี้อันแรกนี่ครับจะเป็นเมื่อสร้าง เมื่ออะไรนะเมื่อได้รับ damage ที่มีโอกาส 30% ทำให้เป้าหมายกระเด็น เราอันนี้ละกันหลบหลีกเปิดใช้งานแล้วก็ลากมาใส่ นี่นะครับเห็นไหม power ก็ทำการขึ้นมา สามารถอัพเลเวลไปได้นะครับโดยที่ต้องมีมวลเทพตรงนี้ ถึงจะสามารถอัพเลเวล skill ไปได้ อันนี้จะเป็นโซนของ skill นะ ส่วนใครจะปลดครับก็ต้องแบบ3ดาวแล้วก็5ดาวที่จะปลดได้ทั้งหมด4ช่องนั่นเอง ยิ่ง skill ออฟสวยๆหรือว่า skill rare ๆอะไรเงี้ย มันก็จะเพิ่ม power ให้เรานะครับค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวซึ่งยังไม่นับพวก รูปร่างพวกนี้นะนี่ก็จะเป็นของอีกรูปแบบหนึ่งนะครับส่วนต่อมาครับก็จะเป็นโซนของสัตว์เลี้ยงตอนนี้ก็จัดว่าเป็นอีกโซนหนึ่งที่เพิ่ม power เหมือนกันแต่จะเป็น power ของสัตว์นั่นเองคือ power ของตัวละครกับสัตว์มันจะแยกกันนะครับยิ่งสัตว์เลี้ยงเราอัพสูงขึ้นหรือว่าอัพแรงขึ้นมันจะตีค่อนข้างที่จะแรงมากๆก็ถือว่ามันคือตัวแบกของเราชั้นดีเลยนะครับในการลงของ PVP นะขาดเจ้าพวกนี้ไปก็คือค่อนข้างที่จะลำบากเลยก็พยายามปั้นๆเขาขึ้นไปด้วยนะครับซึ่งแต่ละตัวก็เลือกปั้นเอานะครับว่าใครใช้ตัวไหนอะไรเหมาะกับเราแต่ส่วนตัวแล้วผมก็ ยังแนะนำเป็นของเจ้าหมาป่าหิมะนะตัวนี้นะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องของการ เพิ่มความเร็ว cooldown ให้กับตัวเรานะครับแล้วก็เพิ่มค่าความโกรธให้เราให้เร็วขึ้นซึ่งมันจะสอดคล้องกับเรื่องของโซนอาวุธเทพในโซนนี้ในโซนอาวุธเทพนะครับมันก็จะมีอาวุธเริ่มต้นนะครับจะเป็นของดาบชิ้นนี้นะครับยิ่งเราอัพดาบมังกรไฟ เยอะขึ้นเท่าไหร่ครับมันก็จะมีเรื่องของพลังลบขึ้นมา อันล่างก็จะเป็นวิญญาณหุ่นยนต์อย่างเงี้ยผมก็กำลัง เก็บหลอดเพื่อเอาไอ้ตัวหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับพานะนะครับเราจะเอาพานะ เก็บหลอดให้เต็มเราก็จะได้พานะตัวนี้มา ซึ่งเวลาเราอัพพวกนี้ครับยิ่งดาวสูงมันก็จะเพิ่มพลังลบอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็จะมีเรื่องของ damage พวกโซนนี้ ส่วนต่อมาครับจะมีเรื่องของพรสวรรค์ พรสวรรค์ก็จะมีระบอกนะครับเพิ่มพลังโจมตีขึ้นเท่าไหร่นะครับ damage ของอาวุธ แล้วก็ป้องกันเพิ่มตรงนี้นะครับแล้วก็สร้าง damage แก่เป้าหมายที่ติดมึนงงเพิ่มเติมอย่างเงี้ย เราสามารถซื้อตรงโซนนี้เพิ่มเติมได้เหมือนกันนะถ้าเราซื้อ max ไปแล้วต้องใช้ลูกแก้ว รวมจิตแก้วตรงนี้ซื้อเข้ามาแล้วก็เอามาอัพเพิ่มเติม แล้วก็จะมีโซนของการอัพขั้นที่เป็นเลเวล53 ไปอีกนะครับก็จะเพิ่มเติมขึ้นไปเรื่อยๆนะในโซนนี้สามารถดู skill ดูอะไรไปได้ อันนี้ก็จะเป็นโซนในการเพิ่ม power ค่อนข้างที่จะเยอะกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นครับการอัพแต่ละอย่างครับมันก็จะช่วยเพิ่มความสามารถที่แตกต่างกัน แล้วก็จะมีเรื่องของอย่างสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ skill การอัพ skill นะครับก็จะเพิ่ม ความแรงของ skill แล้วก็จะมีเรื่องของการปลดเขตแดน ที่จะเพิ่ม damage ของ skill ในกรอบนั้นนะให้มันเพิ่มมากขึ้น ถ้าเป็น skill กรอบฟ้าจะอยู่ที่ damage เพิ่มเติม 10%ใช่ไหมของ skill อันเนี้ย damage เพิ่มเติม 10%ถ้าเป็นกรอบม่วงก็จะเป็น damage เพิ่มเติม 15%ก็อัพไปก็จะเพิ่มเยอะขึ้นนี่ผมก็ทำการอัพไปนะ แล้วก็จะมี skill อีก skill หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น skill ช่องที่ 5 ตรงนี้ เป็น skill ที่สร้างเองเราสามารถสร้างได้จากพักนะ ไปที่พักแล้วก็ไปโรงวิจัย แล้วจะเป็นโซนของ skill สร้างเองตรงโซนนี้ วิธีการสร้าง skill ให้ได้ระดับคำว่าเยี่ยมนะครับ สูตรเลยนะ ให้ลงทุกอันได้ยกเว้นอย่างเดียว ห้ามลง combo นะครับ เดี๋ยวผมสร้างให้ทุกคนดู กดสร้างเอง ปึ้ง <laughs> อ้าว ได้แย่ เอาใหม่ปึ๊บ เกาะลงมา เพิ่มพลัง การลง นี่ สร้าง เอ้ย ได้ห่วย หนักกว่าเดิมอีก เมื่อวานสูตรนี้ยังใช้ได้อยู่เลยนะ <laughs> ทำไมวันนี้สูตรนี้ใช้ไม่ได้ โอเค ลงมาสัก3 power พลังลงมา7นี่เต็มไป นี่เต็ม กดสร้าง ขึ้นมากลางละ ก็ใช้วิธีการสร้างไปเรื่อยครับ ส่วนใหญ่ผมจะไม่ลงตรง combo นะครับ ถึงมันเด้งไปเยี่ยมนะ ผมก็ใช้เป็น skill นี้ไป เพราะว่า cooldown มันค่อนข้างที่จะ น้อยนะ 11 วิเองนะครับ แล้วก็ค่าความโกรธอยู่ที่ 55 หน่วย ทำให้เราขยายร่างความโกรธได้ค่อนข้างที่จะเร็วมากขึ้นนะครับผม ในโซนนี้ก็จะเป็นโซนการดันพลังในของคนก่อนถึงเลเวล 50 นะครับ หลังจาก 50 ขึ้นไป 60 อะไรเงี้ย ก็จะมีฟังก์ชันหรือว่าระบบอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมาอีก ก็จะเพิ่ม power ให้เราค่อนข้างที่จะเยอะกันเลยทีเดียวนะครับ สังเกตจาก top serv ได้นะครับ เพราะว่าอยู่ๆนะครับ ตอนแรกเมื่อวานเขาอยู่ที่ประมาณ แสนนะครับ 140,000เนี่ย เห็นไหม130,000 140,000ประมาณนี้นะครับ พอวันนี้ก็ขึ้นไป 200,000นะครับ ก็จะ ไปไกลมากนะ ถ้าเราขึ้นโซนของเลเวล 60 จะพุ่งเลยนะครับ โอเคครับสำหรับ part นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อให้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครด้วยละกัน แล้วเราไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ